ค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้มาทำบุญวัดหลวงพ่อบุญมีเนาะค่ะ มาทำบุญร้อยวันนั่น หลวงพ่อบุญมี ทำบุญร้อยวันให้ยายติ๋ว นี่หลวงปู่ หลวงปู่บุญมี เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ หลวงปู่บุญมีค่ะ โอ้ แม่ แม่กินแต่คนแม่ คือว่าจานใหญ่แต่แม่
ของแซ่บค่ะ ของมักค่ะ
ค่ะ พากันรับเศษหลวงปู่ กินเพื่อเป็นสิริมงคลตะของเนาะค่ะ นี่กับข้าว กับข้าวบ้านบ้าน กับ โอ้ เฮามาเบิ่งกับข้าว มีปลา แกงปลาเด้อค่ะ แกงปลา กับข้าวบ้านบ้าน
แกงเห็ดเผิ้ง
หมกฮวก
แกงเห็ดเผิ้ง
แกงเห็ดเผิ้ง ปะโถ
อันนี้แหนมคุก
แซ่บแซ่บ
ข้าวเหนียวบักม่วง
ข้าวเหนียวบักม่วง แหนมคุก โอ้ ปิ้งปลาเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
จ้า ปิ้งปลา ป่น จ้า เออ กับข้าวบ้านๆ กับข้าวบ้านๆ กินเลยแม่ กิน
เอาอีกบ่
พอแล้ว จ้า จ้า หมกฮวกก็มานำเขา จ้า
เอา
เอา ผัดหมี่ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย บ้านๆ กับข้าวบ้านๆ เพิ่นกับข้าวบ้านๆ กับข้าวบ้านๆ นี่ ป่นก็มี ยำแหนมก็มีเด้อค่ะแม่ ยำแหนม อ่อม อ่อม หมกปลา
หมกฮวก
หมกฮวกติ แกงหน่อไม้ ปิ้งปลาเด้อค่ะ ปิ้งปลา โอ้
มาพี่ดุ้ง
เนี่ย เจ้านั่งเนี่ย